สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการคำนวณหาผลได้ร้อยละนะคะอะผลได้ร้อยละคืออะไรหาได้อย่างไรนะคะ เราก็จะมาศึกษากันจากตัวอย่างข้อนี้นะคะ อะ ตัวอย่างก็คือถ้านำ C6H6 ตัวนี้นะคะ เป็นสารชนิดหนึ่งซึ่งมันก็คือน้ำมันเบนซีนนั่นเองนะคะจำนวน 15.6 กรัม มาทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกก็คือ HNO3 จำนวนที่มากเกินพออะถ้าเกิดว่ามีกรดไนตริกมากเกินพอเนี่ย เราก็ให้เรารู้เลยว่าอีสารตัวเนี้ยเราไม่ต้องได้คำนวณมันหรอก ถ้าสารไหนที่โจทย์บอกว่ามากเกินพอสารเนี้ย เราไม่ต้องคำนวณมันเลย มันมีเยอะเยอะจนเหลือเฟือเลยนะคะ ดังนั้น อันไหนที่โจทย์กำหนดว่ามากเกินพอเราจะไม่ได้คำนวณสารนั้นนะคะอะพบว่า มี C6H5NO2 เกิดขึ้นจำนวน 18 กรัม ในที่นี้อันเนี้ย18 กรัมนะคะ ตรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงจากการทดลองจริงเนี่ย เราจะเรียกว่าผลได้จริง นะคะอะ ตรงนี้จะเรียกว่าผลได้จริงนะและน้ำจำนวนหนึ่งมีน้ำเกิดขึ้นแต่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเท่าไหร่ โจทย์ไม่ได้สั่งให้เราหาแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะโจทย์บอกว่าจงหาผลได้ร้อยละของ C6H5NO2 ที่เกิดขึ้นเราจะทำยังไงล่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเรารู้แล้วว่าสูตรมันต้องใช้สูตรนี้ อันนี้ต้องจำเอง จำสูตรเองนะคะ ผลได้ร้อยละ เท่ากับผลได้จริงคูณ100หารด้วยผลได้ตามทฤษฎี ผลได้ร้อยละ เท่ากับผลได้จริงคูณ100หารด้วยผลได้ตามทฤษฎี นะคะทีนี้เราจะทำอย่างไร ถึงจะได้คำตอบ แน่นอนสิ่งที่เราต้องการคือผลได้ร้อยละตรงนี้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องนำมาแทนค่าก็คือต้องมีผลได้จริงผลได้จริงเนี่ยโจทย์มันให้มาแล้วคืออยู่ตรงนี้ ทีนี้ขาดอะไรที่เรายังไม่มี สิ่งที่เราขาดที่เรายังไม่มีคือผลได้ตามทฤษฎี แล้วผลได้ตามทฤษฎีจะเอามาจากไหน ก็ต้องเอามา จากการคำนวณ นะคะ อันนี้ต้องมาจากการคำนวณจาก ปริมาณสาร อะ ในสมการ และ เทียบ กับโจทย์ อะเราต้องคำนวณจากปริมาณสารในสมการนะคะ แล้วก็เทียบกับที่โจทย์เขาให้มานะคะ ก็คือจะต้องเขียนสมการแล้วก็แสดง การเกิดปฏิกิริยาแล้วก็ดุลสมการให้มันเสร็จสิ้น แล้วก็คำนวณตามขั้นตอนกระบวนความต่างๆ ที่เราได้ศึกษามาก่อนหน้านี้นะคะอ่ะทีนี้เราจะมาแสดงวิธีทำกันนะคะ อ่ะ เรารู้แล้วว่าข้อนี้เป้าหมายของเราคือผลได้ร้อยละ แต่สิ่งที่เราไม่มีก็คือผลได้ตามทฤษฎีต่อไปเราก็จะต้องมา หาผลได้ตามทฤษฎี ผลได้ตามทฤษฎีก็เริ่มจากเขียนสมการก่อนค่ะ เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาเคมีก็ต้องใช้สมการเคมีในการคำนวณนะคะ สมการสารตั้งต้นก็คือ C6H6 ทำปฏิกิริยากับกรดไนตริก HNO3 ที่มากเกินพอ ได้เป็น C6H5 C6H5NO ห้อย2กับน้ำเราก็บวกน้ำเข้าไป จากนั้นเราดุลสมการนะคะ เช็คว่า สมการสมดุลหรือยังจำนวนอะตอมด้านซ้ายด้านขวาเท่ากันหรือยังวิธีเช็คก็นับจำนวนค่ะ คาร์บอนตรงนี้ได้6 C เท่ากับ6ตรงนี้คาร์บอนเท่ากับ6เท่ากันแล้ว ถ้าคาร์บอนเท่ากันแล้วก็ข้ามไป ต่อไปต่อจากคาร์บอนเป็นอะไรเอ่ย ต่อจากคาร์บอนก็คือไฮโดรเจน ไฮโดรเจนตรงนี้ เท่ากับ6ไฮโดรเจนตรงนี้เท่ากับ5ตายละครูลืม ฝั่งซ้ายกลับมาฝั่งซ้ายนะ6ตรงนี้1ดังนั้น6บวก1เท่ากับ7ตรงนี้มีทีนี้ต่อไปด้านขวาด้านขวาตรงนี้มี5ตรงนี้มี2 5บวก2เท่ากับ7ไฮโดรเจนเท่ากันเรียบร้อยแล้ว ไฮโดรเจนเท่ากันแล้วต่อไป นับอะตอมของธาตุอื่นธาตุที่ยังไม่ได้นับก็คือ N ไนโตรเจนN ไนโตรเจนตรงนี้ N เท่ากับ1 N ไนโตรเจนตรงนี้N เท่ากับ1เหมือนกันไนโตรเจนก็เท่ากัน ทีนี้เหลือธาตุสุดท้ายธาตุชนิดสุดท้ายก็คือธาตุ O ออกซิเจนนักเรียนคิดว่าจะเท่ากันไหม เดี๋ยวมาหาพร้อมกัน O ออกซิเจนด้านซ้ายด้านซ้ายมีอยู่ตรงนี้ O เท่ากับ3มาดูด้านขวาด้านขวา O ตรงนี้ เป็น2O ตรงนี้เป็น1 2บวก1เท่ากับ3แปลว่าเป็น3เท่ากันแล้ว สมการของสารในข้อนี้ปฏิกิริยานะคะ ไม่ต้องดุลเลย เพราะว่ามันเท่ากันหมดแล้วนะคะ ดังนั้นสัมประสิทธิ์หรืออัตราส่วนโมลที่มันเข้าทำปฏิกิริยากันก็คือ1ต่อ1ต่อ1ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นอัตราส่วนโมล ก็คือ1โมล ต่อ1โมล ต่อ1โมล ต่อ1โมลทั้งหมดเลยนะคะทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราต้องเปลี่ยน1โมลของสารแต่ละชนิดเนี่ยเป็นอะไรนะคะ ก็ <coughs> จะเป็น บรรทัดต่อมาก็จะเป็นหน่วย หน่วยที่เกี่ยวข้อง สารที่เขาไม่ได้พูดถึง ที่เขาไม่ได้สั่งอะไร ที่เกี่ยวข้องกันเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เราไม่ต้องไปยุ่งกับสารนั้น เพราะฉะนั้นสารที่เราไม่ต้องยุ่งก็จะมีนี่เลยกรดไนตริกมีมากเกินพอกาออกไปไม่ต้องคำนวณมัน น้ำโจทย์ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ถามหา ดังนั้นสิ่งที่เราจะสนใจก็จะมีอยู่2อย่างก็คือ C6H6 กับ C6H5NO2 นะคะทีนี้ เราก็ไปดูว่าหน่วยที่มันเกี่ยวข้อง กับปริมาณสารของ C6H6 กับ C6H5NO2 คืออะไร เราก็กลับไปดูที่โจทย์นักเรียนดูนี่ C6H6 จำนวน 15.6 กรัม แล้วก็ C6H5NO2 จำนวน 18 กรัมปริมาณสารทั้งสองเกี่ยวข้องกับสารในหน่วยกรัม ดังนั้นเราก็จะเปลี่ยน 1 โมลของ C6H6 ให้เป็นกรัม แล้วก็เปลี่ยน 1 โมลของ C6H5NO2 ให้เป็นกรัมเช่นกันนะคะทีนี้การหา กรัมหรือมวลของสารเราก็ใช้สูตรนี้ โมลเท่ากับ G ส่วน MR MR ก็คือมวลสูตรใช่ไหมสารใดๆก็ตาม 1 โมลจะมีมวลเป็นกรัมเท่ากับมวลสูตรของมัน เพราะฉะนั้นเราก็มาหาว่า C6H6 MR มันได้เท่าไหร่ C6H6 MR เป็นเท่าไหร่เอ่ย12 6 เป็น 72 12 คูณ 6 เท่ากับ 72 บวก 6 เท่ากับ 78 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ 78 ต่อไปมาดู MR หรือมวลสูตรของ C6H5NO2 นะคะ ก็จะเป็น 12 คูณ 6 เท่ากับ 72 บวก 5ไฮโดรเจนบวก 5 ได้เป็น 77 บวกกับ N ไนโตรเจน 14 ได้เป็น 91 แล้วบวกกับออกซิเจน ตัวเดียว 16 2 ตัวคือ 32 ผลลัพธ์คือ 123 นะคะ 123 กรัม ได้แล้วทีนี้ เราก็ อันนี้เป็นปริมาณสารที่ได้จากการเทียบ ในสมการนะคะ ก็จะตีความหมายได้ว่า หรือเราจะพูดได้ว่า C6H6 78 กรัมนะคะ จะทำปฏิกิริยากับ C6H5NO2 เอ้ยไม่ใช่สิ จะทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกที่มากเกินพอแล้วเกิดเป็น H5NO2 จำนวน 123 กรัม ก็คือ 78 เกิดเป็น 123 นะคะอ่ะดังนั้นเราจะทำอย่างไร ทีนี้เราจะทำอย่างไร ในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อให้ได้ ปริมาณสาร โดยที่จะกลายเป็นผลได้ตามทฤษฎีนะคะ <coughs> เพราะว่าในโจทย์เขาให้ C6 H5 เอ้ย C6 H6 เนี่ยมาแค่ 15.6 กรัมอยากทราบว่ามันจะเกิดเป็น C6H5NO2 กี่กรัม เราก็ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยอาศัยข้อมูลจากสมการเมื่อกี้ที่เราเขียนเอาไว้นะคะ ดังนั้นเราก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ว่า จากสมการ C6 H6 เท่าไหร่เอ่ยจากสมการก็คือจากตรงนี้ 78 กรัม เกิดเป็นสารผลิตภัณฑ์ที่โจทย์สนใจก็คือ C6H5NO2 กี่กรัมเอ่ยจากสมการนะคะก็คือ 123 กรัมทีนี้จากโจทย์มันให้อะไรมา โจทย์มันให้ C6H6 มา 15 จุด วิลืม 15 จุดอะไรนะ 15.6 กรัมจะเกิดเป็น C6H5NO2 เท่าไหร่ ก็คือเท่ากับ 123 คูณ 15.6 แล้วก็หารด้วย 78 นะคะ นักเรียนใช้เครื่องคิดเลขได้นักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขเลยค่ะ มันก็จะได้เป็น 123 คูณ 15.6 หาร 78 เท่ากับ 24.6 นะคะ หน่วยเป็นกรัม นั่นก็แปลว่าจะเกิด C6H5NO2 เนี่ย 24.6 กรัม ดังนั้นผลอันนี้จะเป็นผลได้ตามทฤษฎีนะคะ ผลได้ตามทฤษฎีมันก็คือการใช้ทฤษฎีในการคำนวณน่ะ ผลได้ตามทฤษฎีคือ 24.6 กรัมเราก็จะเอาผลได้ตามทฤษฎีไปแทนในสูตรของผลได้ร้อยละทีเนี้ยสูตรของมันก็คือผลได้ร้อยละ เท่ากับ ผลได้จริง คูณ100หารด้วย ผลได้ตามทฤษฎี อ่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ผลได้จริงก็คือโจทย์กำหนดไว้เนี่ยผลได้จริงโจทย์ให้มาแล้วว่ามันเกิดขึ้น18กรัม มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย18กรัมนะคะเพราะฉะนั้นผลได้จริงก็คือ18คูณด้วย100หารด้วยผลได้ตามทฤษฎีคือ 24.6 กรัม ก็คือตามทฤษฎีแล้วมันจะต้องเกิดปริมาณ 24.6 กรัมแต่เกิดขึ้นจริงแค่18กรัมแปลว่ามันก็หายไปเยอะพอสมควรนะคะทีนี้เราก็จะมาดูว่ามันเกิดขึ้น เท่าไหร่ เราก็คูณเลขบวกลบคูณหารกัน ได้เลขออกมาเท่าไหร่เอ่ย18คูณ100หารด้วย 24.6 ผลลัพธ์ก็คือ 73.17 นั่นเอง ดังนั้น ผลได้ร้อยละ ของ C6H5 NO2 เท่ากับ 73.17 นั่นเองตอบเลย เรียบร้อยค่ะสำหรับการคำนวณหาผลได้ร้อยละนะคะ สำหรับตัวอย่างข้อนี้ก็ให้นักเรียน ลองปิดเฉลยลองปิดวิธีทำที่ครูสอนไปที่นักเรียนจดไปนะคะปิดดูแล้วลองเอาขึ้นมาทำเอง ศึกษาตัวอย่างเพิ่มเติมได้จากในหนังสือเรียนที่ครูแจกให้นะคะอันนี้นักเรียนก็สามารถที่จะเปิดกับวิดีโอดูย้อนหลังได้ตามความพอใจของนักเรียนเลยนะคะจุดไหนไม่เข้าใจสามารถทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ